สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาสาธิตเรื่องหมกหน่อไม้ <laughs> สิมาหมกหน่อไม้ไปวัด ใส่ข้าวเบียร์ใส่ยามยานางจะยองยองใส่กันขออนุญาตเด้อจ้ะใส่มือเป่าๆนี่ล่ะมันจั่งเข้าพริกเข้าเกลือนัวดีจ้ะ
ทำบุญ
เครื่องนะคะมีผักอีตู่หัวหอม
ไอ้ตู้จะเผา
พริก
พริกคือว่าซอยหนอ
พริกสด เอาใส่จั่งซั้นแซ่บที่สุด ใส่เป็น ยำแซ่บๆเลย เทใส่กันเทใส่กัน ก็มี เนื้อหมูจ้ะ
เดี๋ยวเปล่า
เนื้อหมูสามชั้น ปลาแดก น้ำปลา แล้วก็เกลือ ผงชูรสใส่ ผู้เฒ่าก็เฮ็ดช้าแหน่เด้อจ้ะ <laughs> ไปเรื่อยๆ ใส่หลายแซ่บหลายผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
เนาะ
ใส่น้ำปลาน้ำปลา สูตรยายบ่เอาช้อนตวงจ้ะซิดซิดซิดลงเลย เกลือใส่แล้วแม่นบ่
ละ
ปลาแดกน้ำปลาแดกจ้ะยายเฮ็ดเองน้ำปลาแดกนัวนัว ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่หลายๆก็สิไปทางบ้านต้อน <laughs>
นี่ก็จะได้เอาซ่อน ลงตัว เอามันนัวแล้วจังสิเอาเนื้อใส่ ใส่ละมีดบาง มันจะปาดเถอะมันบ่นัวเด้คันบ่ปาด มันบ่เผ็ดเด้ ยำถือกันได้มันสิเผ็ด
จั่งซั้นล่ะแซ่บแล้ว
มา บ่แน่ใจ แซ่บอยู่ แล้วว่าผู้กินเผ็ดหลายบ่ได้ก็มี
คนโดนๆให้มันเข้าเครื่อง จะได้นัวๆจ้ะ ข้าวเบียร์ก็เอาข้าวสารข้าวเหนียว มาไว้ให้มัน ในนะคะคือจั่งนึ่งข้าวล่ะแล้วก็มาตำ แล้วก็มา เงี่ยงๆใส่กับน้ำยานาง ให้มันอั่วตัวแล้วจั่งเทลง ใส่หน่อไม้ เครื่องปรุงใส่จ้ะ สูตร
ใส่อัน
แม่ใหญ่ศรี หมกหน่อไม้สูตรแม่ใหญ่ศรี
รส ผงอันนั้น ผงนัว
ใส่แล้วคันใส่อีกบัดนี้ก็ หัวออกเท่านั้นแหล้วผมร่นหมดนั่นแหล้ว
บ่ อันหนึ่งนะรสดีนี่ ใส่บ่ รสดีแม่คือมาไว้
นัวไป